ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยสมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่ม และท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย มาฟันธงหลังชั่งรายการมวยช่อง 7 สีนะครับแล้วก็จะแถมให้ด้วยช่อง 5 นะเป็นการฟันธงหลังชั่งทั้งหมดนี่10 คู่เลยช่อง 7 จะฟันธงไว้ให้ทั้ง 6 คู่นะครับเผื่อมวย นอกกันนะครับนะเผื่อวันนี้มีมวยนอกกันอาจจะมีถ่ายทอดคู่ 5 คู่ 6 ก็ผมเองก็เตรียมข้อมูลวิเคราะห์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะมวยหู VIP จะพากคู่ที่ 5 คู่ที่ 6 ให้ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าช่อง 7 มีการถ่ายทอดนะเพราะฉะนั้นใครที่สมัครสมาชิกนี่ถ้ามีมวยนอกเกิดขึ้นนะแล้วก็มีมวยคู่ที่ 5 ไม่ต้องวางสายนะครับนะคู่ที่ 5 คู่ที่ 6 ผมเองจะพากให้ทุกครั้งนะครับใครไม่พากผมพากให้นะครับนะคู่ที่ 7 ก็เคยพากนะครับ ในเวทีมีผมพากอยู่คนเดียวก็เคยมีนะครับนะเพราะฉะนั้น ใครที่ฟัง ช่อง 7 ช่องเดียวนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้านะครับนะถ้าชอบมวยหูที่พากมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เล่นไม่การพนันใดๆทั้งสิ้นเลยครับนะ เป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้สองนักมวยทุกคน พากมวยด้วยสมองสมาชิกนี่เสียยากนะครับนะก็ผมพากเองนะครับนะผมพากเองทุกคู่ทุกช่องเลยวันนี้ใครอยากฟังช่อง 7 ก็เป็นมวยหู VIP พวกเครื่องเวทีก็150 บาทนะครับนะแล้วก็มวยหูผ่านกล่องนะครับนะก็100 บาทฝั่งช่อง 7 ช่องเดียวนะครับนะส่วนใครอยากจะฟังลายเสียงก็เป็นลายเสียง VIP พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะการันตีว่าไวกว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านเลยนะก็เดือนละ400 บาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรสมัครกัน 0936427901 0936427901 นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับซึ่งเป็นวันหวยออกนะวันนี้เราก็ลุ้นมวยกันไปเผื่อว่ามีกำไรอยากจะลุ้นเชียร์ลอตเตอรี่ไว้ลุ้นพรุ่งนี้ก็ผมมี ตัวเลขที่ผมชอบนะเพราะว่าเวลาผมจะ ลุ้นลอตเตอรี่เนี่ยผมก็จะต้องวิเคราะห์ตัวเลขไว้ก่อนนะไม่มีการซื้อมั่วแต่อย่างใดนะครับนะสำหรับเลขของ งวดวันที่1ธันวาคม2568ที่ผมชอบเลยนะก็ชอบบนตั้งหลักไว้เลยก็คือ6นะครับนะเป็นเลขเด่นสุดเลยสำหรับผมนะครับ2ตัวนี้ก็6776 3ตัวนี้ก็367นะครับโดยให้6ตั้งอยู่ที่ตรงกลางนะครับนะก็3ตัวบนก็คือง่ายๆเลย3ตัวท้ายลอตเตอรี่ก็ซื้อไปครับ367นะครับส่วน2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนี่ผมนี่ชอบ8นะดูว่า8น่าจะเป็นตัวหลักแล้วก็2ตัวก็8998นะครับนะก็ วิเคราะห์กันง่ายๆครับนะสำหรับไม่เลขหวยไม่ต้องยาวเป็นหางว่าวเหมือนเจ้าอื่นนะครับของผมบน1บนล่างอย่างละชุดเท่านั้นนะครับนะก็วัยรุ่นมาเชียร์กันสนุกสนานนะครับนะเรื่องหวย บอกได้เลยว่าไม่มีใครรู้จริงครับนะก็เดากันทั้งทุกคนแหละนะเพราะฉะนั้นก็จัดกันบางๆนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนั่นเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแดงเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวพัฒนากับฝ่ายน้ำเงินศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์มวยคู่นี้ก็ เวทเดิมก็ตั้งไว้ที่107ปอนด์นะครับนะแต่ว่าทางด้านของเป๊ปซี่นี่ก็ขอเพิ่มเป็น108เมื่อเช้าเป๊ปซี่นี่ก็ทำหนักมาดีครับนะก็มาชั่งได้ 108.2 ลดไปจุด2ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาสอบได้ 107.6 ขาดไปจุด4นะครับนะรูปร่างในด้านของเป๊ปซี่นี่สูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนเลย ทางด้านของเป๊ปซี่ซูจีเมริก19 ปี 170 เซนจากสุรินทร์กระดูกมวยยังชกไปร้อยครับซ้อมอยู่ที่ซูจีปล่อยๆ55 กิโลกรัมนะเวทชกประจำก็ประมาณ107 108 109เลยปี 68 ชกไปแล้ว8 ครั้งก็ชนะ4น็อก1และก็แพ้4เป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่2ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้35 ครั้งน็อกคู่ชก5ครั้งเป็นการน็อกภายใน3ยกมากที่สุดและก็แพ้น็อก5ครั้งเป็นการแพ้น็อกภายใน3ยกมากที่สุดเช่นกันยังไม่เคยชกที่ช่อง7มาก่อนนะครับนักกระดูกมวยนี้เข้าเวทีเมืองกรุงมาตั้งแต่ปลายปี63เลย ทางด้านของเป๊ปซี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือบู๊หมุนเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์นี่ก็อายุ 16 ปีนะครับนะก็อ่อนกว่า3ปี166เซนต่ำกว่า4เซนจากศรีสะเกษครับกระดูกมวยก็ประมาณสัก 3-40 ไฟนะกระดูกมวยนี้เป็นรองนะครับนะซ้อมอยู่ที่สจเล็กปล่อยๆนี่52น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดง 2-3 กิโลเลยครับนาเวทชกประจำนี่ก็อยู่ประมาณสัก107นะครับปี68ชกไป5ครั้งก็ชนะ3เป็นการน็อกทั้ง3ครั้งเลยและก็แพ้2ครั้ง ชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดนี่16ครั้งน็อกคู่ชก6ครั้งอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงใช้ได้เลยแล้วก็แพ้น็อก3ครั้งนะครับ เคยชกที่ช่อง7มาแล้ว1ครั้งหลังคู่เอกนะครับณวันนั้นก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนนะก็ หยุดหายไปนานประมาณสัก2เดือนกว่า มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับนะก็เป็นทางด้านของฝ่ายแดงครับนะที่เบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ3ยกนี่เป็นรองนะแต่ว่ายก4นี่ขวางหน้าปล้ำฟัดรัดตีวงในนี่ ทางด้านของเป๊ปซี่นี่ ได้ลูกแข็งแรงนะได้รุ่นใหญ่ลูกแข็งแรงนะครับแล้วก็เบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆครับมาเจอกันใหม่วันนี้เป๊ปซี่ก็ได้เปรียบเรื่องของน้ำหนักด้วยได้รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าด้วยนะครับนะต้นๆก็อาจจะคู่ขี้สีสูสีพลิกไปมานะแต่ว่าปลายๆนี่ผมดูว่าลูกขวางหน้าลูกปล้ำฟัดวงในลูกใหญ่นะน่าจะเบียดด้วยนะในยกท้ายๆนะครับนะ มวยคู่ที่1ช่อง7นี่มักจะพลิกล็อกเสมอนะครับนะพลิกล็อกอยู่ประจำเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าแดงแล้วมีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนด้วยนะครับ ฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวให้อัตราสัดส่วนจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเทพมงคล CMA Academy พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ไอยรากระเป๋าลิงกี้นะครับนะมวยคู่นี้ก็ รูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่จะได้เปรียบสูงยาวใหญ่กว่า เล็กน้อยนะครับนะมวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะคู่เดิมนี่จะเป็นไอยรานะครับนะไอยราไม่ใช่ ปราบดานะครับนะปราบดานะแต่ว่าทางด้านของปราบดานี่มีปัญหาครับมีปัญหากับหัวหน้าค่าย มานะศักดิ์ปิ่นสินชัยนะก็ประมาณว่าไม่สามารถตักเตือนอะไรได้แล้วนะครับนะชกมา4-5 ไฟในตัวมวยบอกว่าเก่งนะก็เลยพอมีปัญหากับหัวหน้าค่ายก็เลยต้องถอนออกไปนะก็เลยเอาทางด้านของคู่ เทพมงคลกับทางด้านไอยรามาแทนนะครับนะอันนี้ก็เป็นประวัติของ คู่มวยของคู่นี้นะครับนะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่าทั้งคู่เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะครับมวยคู่นี้รายการเดิมจะขึ้นไว้ที่น้ำหนักพิกัด125 ปอนด์นะครับนะแต่ว่าทั้งคู่นี่ก็มาเกินกันครับนะมาทางด้านของฝ่ายแดงเทพมงคลนี่มาสอบนี่107 127.6 เลยส่วนทางด้านของไอยราก็มาสอบ 127.2 นะครับนะก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีก1ปอนด์นะครับนะทางด้านทั้งคู่ก็ตกลงกันเพิ่มขึ้นมาอีกคนละ1ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงก็ลดไป 1.6 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไอยราก็ลดไป 1.2 ไอยราลดเสร็จก่อนนะครับส่วนทางด้านของเทพมงคลลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าคนสุดท้ายของช่อง 7 วันนี้จะลดเสร็จอยู่ที่ประมาณสัก 7:35 ได้นะประมาณ 7:35 นะก็ถือว่านักมวยทั้งหมดละทำน้ำหนักกันมาดีนะครับ สำหรับทางด้านของเทพมงคลในอายุ 18 ปี 176 เซนจากจังหวัดชุมพรกระดูกมวย 5-60 ไฟนะแต่ว่าซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ปลายๆก็ 60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก 123 104 ปี 68 ในชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะทั้ง 4 ครั้งเลยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด20 ครั้งก็แพ้น็อกเพียงครั้งเดียวในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 10 กันยายน 66 ผ่านมา 2 ปีกว่าแล้วนะครับนะที่ทางด้านของเทพมงคลไม่เคยแพ้น็อกใครอีกเลยผมก็เลยอ่านว่าวันนี้ไม่น่าจะแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในนัดนี้ครับการชนะแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่ 4 นะครับยังไม่เคยชกที่ช่อง 7 มาก่อนมันนักมวยที่มาจากมวยดีวิถีไทยแล้วก็ย้ายมาชกกับเกียรติเพชรนี่สัก4ไฟนะครับนะก็ชนะทั้ง4ไฟก็ถือว่าถูกโฉลกกับทางด้านของเกียรติเพชรเป็นอย่างมากเลยครับย้ายมา4ไฟก็ชนะทั้ง4ไฟเลยนะครับ การชนะน็อกครั้งล่าสุดของทางด้านเทพมงคลเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 67 นะครับนะวันนั้นก็ชกพิกัด 123 ปอนด์ก็ผ่านมาปีกว่าทางด้านฝ่ายแดงก็ไม่เคยน็อกใครเช่นกันวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านฝ่ายแดงน่าจะอยู่ในครบ5ยกไม่น่าจะแพ้น็อกและก็ไม่น่าจะชนะน็อกคู่ชกได้นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายทางด้านของเทพมงคลนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะคนนี้ก็ซ้ายเจอซ้ายนะครับนะทรงมวยก็รูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ฝีมือบุบุนเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒินี่ทำได้ดีเลยมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแล้วก็มีมวยที่เหลี่ยมตัวดีครับหักล้มเททิ้งนี่เก่งมากๆเลยนะแล้วก็ประเภทปัดเกี่ยวขาหักล้ม ประเภทใช้เหลี่ยมนะหมุนบิดกระชากตีบอลไหนก็ถือว่าทำได้ดีสภาพร่างกายดีกว่าช่วงนี้กำลังสดกันหน่อยวันนี้เมื่อเช้าในเนื้อตัวนี้เปรี้ยเลยนะตัวนักมวยแม้ว่าจะมาเสริมแทนก็จริงแต่ว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่านักมวยนี่กำลังสดเลย ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอัยราครับเปาลิงกี้นี่อายุ 22 ปีก็แก่กว่า 4 ปี 170 เซนต่ำกว่า 6 เซนจาก 101 นะก็ยืนเทียบกันนี่ต่ำกว่าชัดเจนกระดูกมวยก็ซ้อมมาชกมาเป็นร้อยครับซ้อมอยู่เพชรสมนึกปล่อยๆนี่ 63 กิโลกรัมนะเวทชกยัง125จะชกเวทใหญ่กว่านะครับ ปี 68 ชกไปได้4ครั้งก็ชนะคะแนน2ครั้งและก็แพ้2ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน27 ครั้งนะแม้ว่าจะกระดูกดีกว่าแต่ว่านานๆจะชกสักครั้งที่เวทีเมืองกรุงนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงชกมาแล้ว20 ครั้งในเมืองกรุงฝ่ายน้ำเงินก็ชกเพียงแค่27 ครั้งมากกว่า7 ครั้งนะครับ <coughs> ก็การชกเวทีเมืองกรุง 27 ครั้งชนะน็อกคู่ชก4ครั้งและก็แพ้น็อก2ครั้งนะครับนะเคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี่ก็8ครั้งเลยนะก็ชนะเพียงแค่3ครั้งนะ ชก8ชก8ชนะ3เพราะว่าปลายๆนี้ยุบตลอดนะช่วงหลังปลายๆนี้ยุบตลอดแล้วก็เสมอ1ครั้งครับนะ ทางด้านของอัยราก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรูปร่างเก็บการอาวุธก็ทำได้ดีไม่นอกไม่ในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะแต่ว่าถ้าโดนหนักๆๆก็ประรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกม สำหรับทางด้านของฝ่ายอัยรานี่ก็ชนะนกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่2พฤศจิกายน67ก็ผ่านมา ประมาณ1ปีแล้วนะครับนะที่ทางด้านของ ไอราไม่เคยน็อกใครนะครับนะวันนี้ก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันยัน5ยกเลยนะครับนะทั้งแบบทางด้านของไอรานี่ก็ชกกับมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับส่วนด้านเทพมงคลชกกับมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะทั้งคู่ไม่แพ้มวยซ้ายด้วยกันนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านไอราก็จะมีสถิติที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับนะผมเองก็จะเป็นคนที่วิเคราะห์มวยโดยละเอียดนะครับนะก็คือ จากการชกในเวทีที่ช่อง7นี่8ครั้งนะไอยราไม่เคยชนะ2นัดติดต่อกันที่ช่อง7นะนัดผ่านมานี่ก็พลิกชนะที่ช่อง7ไปแล้วนะครับนะถ้าตามสถิตินี่นัดนี้ไอยราจะต้องแพ้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าไอยราไม่น่าจะทำลายสถิติตรงนี้ได้นะครับเพราะวันนี้ตัวเล็กนะครับมาแทนด้วยกันนะแล้วก็ทางด้านของเทพมงคลก็ไม่แพ้มวยซ้ายด้วยเหลี่ยมตัววงนอกนี่เทพมงคลดีกว่านะผมอ่านว่าไอราไม่น่าจะขึ้นคอทางด้านของเทพมงคลได้เพราะเทพมงคลเป็นมวยที่ไล่แขนเก่งนะครับนะคู่ชกที่ขึ้นคอยากเลยนะวงนอกนี่ก็ ดูว่าดีกว่าด้วยนะเทพมงคลนะเสียเปรียบแค่กระดูกนะครับอย่างอื่นก็ดีหมดนะครับนะแม้ว่าจะไม่เคยมาชกที่ช่อง7มาก่อนแต่ผมเชื่อว่าตัวนักมวยเทพมงคลซึ่งทรงมวยนั้นนิ่งมากนะครับนะนิ่งมากปักหลักอยู่ข้างเชือกนะไม่พิงนะหลังไม่พิงเชือกหลังไม่แตะเชือกแต่ว่าปักหลักข้างเชือกและคอยดักอาวุธนะพอคู่ชกจะขึ้นคอนี่จะไล่แขนกดแขนเก่งไม่ให้คู่ชกขึ้นคอนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าต้นๆอาจจะเป็นรองแหละแต่ว่าปลายๆนะด้วยสภาพร่างกายที่ดีกว่าเพราะว่าทางด้านของอัยราชกช่อง7ปลายๆมักจะยุบจะแผ่วและก็สิริชกช่อง7ก็ไม่ดีด้วยไม่เคยชนะ2นัดติดต่อกันด้วยนะครับ ถ้าอัยราชนะวันนี้จะเป็นการชนะ2นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกที่ช่อง7นะครับส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะทำลายสถิตินี้ได้เพราะถ้าทำได้ก็คงทำไปได้แล้วในช่วงที่พีคๆนะครับนะฟันธงหลังชั่งก็สวนกันทั้งประเทศอีกคู่หนึ่งนะครับนะเมื่อวานนี้ผมสวนทั้งประเทศ คู่4ช่อง3นะก็คู่4ช่อง3ก็เป็นฝ่ายชนะขาดลอยนะครับวันนี้ก็สวนทั้งประเทศไปที่ทางด้านของเทพมงคล CMA Academy ให้อัตราสัดส่วนจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสิทธิชัยสอเดชพันธ์พัฒนากับฝ่ายน้ำเงินเมาคลีวันของโอม MBK หรือว่าเมาคลี เบชอวดนะวันนี้ขึ้นป้ายใหม่เป็นเบชอวดก็คือเสียเบชเชียงใหม่นั่นแหละ <coughs> ธนกฝ่ายแดงสิทธิชัยสอเดชพันธ์20 ปี 172 เซนจากจังหวัดตรังกระดูกมวย 60 กว่าไฟนะครับซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ ปล่อยๆนี้ก็ 63 กิโลกรัมเวทชกยังก็127 ปอนด์เมื่อเช้านี้มาชั่งได้ 127.2 นะจุด2ของทางด้านสิทธิชัยนี่ใช้เวลาลดครึ่งชั่วโมงเลยนะลดไม่ลงนะครับนะลดไม่ลงนะก็ตัวนักมวยก็ต้องใส่ชุดสวมชุดวิ่งเนี่ยถึงจะลดลงเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับ ทางด้านของ การคุมน้ำหนักนี่ทางด้านของสิทธิชัยนี่คุมมา4กิโลนะครับนะปี68นี่ชกไปแล้ว4ครั้งก็ชนะ1แล้วก็แพ้3ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้28ครั้งน็อกคู่ชก4ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้ง นะในรายการมวยวันนะแต่ถ้าเกิดว่ารายการมวยไทยฮอกทางด้านของสิทธิชัยไม่เคยแพ้น็อกใครวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้ยัน5ยกนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาว เสียใกล้เคียงกันแหละนะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีนอกในชกมวยในเก่งกว่าวงนอกนะแต่ว่าวงนอกก็มีศอกด้วยนะครับนะ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเมาคลีนะครับเมื่อเช้านี้มาสอบ128ปอนด์นะครับเกินไป1ปอนด์นะลดไปลดมาก็เหลือ 127.6 ก็ลดจุด6ก็ลดอีกแป๊บหนึ่งก็ผ่านสบายๆนะครับแต่สำหรับทางด้านของเมาคลีก็23 ปีแก่กว่า3ปี170เซน173เซนนะครับจากกระบี่นะกระดูกมวยก็ชกเป็นร้อยครับซ้อมอยู่ที่เพชร40,000แล้วก็มาเก็บตัวเพิ่มเติมที่กกทนะครับนะก็ซ้อมอยู่กับนักมวยที่ จะไปชกซีเกมแหละนะเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมกันไปนะก็อีก2สัปดาห์นะครับนะช่วงที่ฝนตกนี่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามาซ้อมที่กกทแล้วนะครับปล่อยๆนี่ก็63เท่ากันนะเวทชกประจำก็ประมาณสัก128ปี68ชกไปแล้ว5ครั้งก็ชนะ2ครั้งแพ้3 ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดใน55 ครั้งน็อกคู่ชก6ครั้งแล้วก็แพ้น็อก3ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่2ทั้ง3ครั้งเลยครับ เคยชกที่ช่อง7มาแล้ว3ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3แล้วก็แพ้คะแนน2ครั้ง เข้ากรุงมาก็ประมาณสักปลายปี58นะถือว่าชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสัก10ปีแล้วนะทางด้านของเมาคลีก็เป็น นายทหารเป็นนายทหารด้วยนะครับชั้นยศน่าจะนาย10นะครับ <coughs> เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว2ครั้งนะก็เป็นฝ่ายทางด้านของเมาคลีครับเป็นฝ่ายชนะทั้ง2ครั้งเลยต้นๆก็คู่คี่สูสีแหละแต่ว่าปลายๆนี่ชนะด้วยลูกขวางหน้าแล้วก็ลูกแข็งแรงนะครับนะปลายๆนี่เมื่อเช้านี่ตัวใหญ่ด้วยเมาคลีนี่ตัวใหญ่เนื้อตัวนี่กล้ามบึกเลยส่วนทางด้านของสิทธิชัยนี่ผมดูไม่ดีครับเนื้อตัวรวมๆไม่ดีแล้วก็ปากซีดขาวเลยนะ แม้ว่าจะจุด2แต่ก็คุมมา4กิโลนะครับคุมมา4กิโลเมื่อเช้ามาวิ่งนี่ปากซีดขาวเลยส่วนทางด้านของเมาคลีนี่มาสบายๆเลยแม้ว่าจะเกิน1ปอนด์แต่ว่าค่อยๆลดสุดท้ายก็ลดได้นะครับนะ ที่จุด6ลดได้ง่ายเพราะว่าแดดออกนะครับใส่ชุดมาวิ่งกลางแดดแป๊บเดียวก็ลดได้เหลือ 127.0 พอดีพอดีนะครับมวยคู่นี้ก็ต้นๆคู่กีสีนะแต่ปลายๆผมยังอ่านว่าเหมือนเดิมนะครับนะเมาคลีจะได้ใช้ลูกใหญ่นะลูกใหญ่เดินชนเข้าไปขวางยัดเข้าไปนะครับนะน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้ง ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่นั่นของเมาคลีวันของโอมนะครับให้อัตราสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 65% และให้ทางด้านของเมาคลีวันของโอมเป็นมวยเด็ดเมาคลีเบชอวดนะครับนะเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่อง7ในนัดนี้ด้วยนะครับนะก็บรรยากาศหน้าเสือของเสี่ยเบสนี่การันตีว่ายังไงราคาก็ไปก่อนแพ้ก็พลิกถ่ายท้ายออกตัวได้แน่นอนนะครับนะเพราะว่าส.เดชพันธ์เขาไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันทั้งสิ้นนะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างธนแดงพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พัฒนาเข้าป่าในเพชรอภิชาติมวยไทยมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก127ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมาสอบเลยนะก็ 106.4 ขาดไป 0.6 นะ ช่างเพลทปุ๊บก็กลับบ้านเลยครับสำหรับทางด้านของพรเสน่ห์ก็กลับไปโรงแรมนะเพราะว่าเขานั่งรถทัวร์มานั่งรถทัวร์มาแล้วก็มาชั่งก็คือทำน้ำหนักมาบนรถทัวร์แหละ แล้วก็ชั่งเสร็จก็ไปพักโรงแรมนะครับเดี๋ยวสักเที่ยงก็คงจะ มาที่เวทีช่อง7นะก็อายุ26แล้วนะ170เซนจากนครศรี อันนี้ซ้อมอยู่ที่ส.มวยพัฒน์นครศรีเลยนะครับนะก็ฝนตกน้ำท่วมบ้างนะครับนะช่วงที่นักมวยซ้อมอยู่นะครับนะก็กระดูกมวยก็ชกเป็นร้อยครับนะปล่อยๆ63เวทชกจำก็107 108ปี68ชกได้6ครั้งก็ชนะคะแนน2ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน4ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่70ครั้งนะสมัยที่พีคๆนี่เขาชกบ่อยมากนะ ชกทีมากเลยครับนะ ก็นกคูชก3ครั้งก็แสดงอาวุธไว้ไม่หนักแล้วก็แพ้นก4ครั้ง ชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี่ก็15ครั้งนะชกมา15ครั้งก็ชนะ5ครั้งครับเป็นการน็อก1ครั้งในยก3แล้วก็แพ้9เสมอ1นะ มวยคู่นี้ก็ทางด้านของพรเสน่ห์นะครับนะทางด้านของพรเสน่ห์นี่ ก็ มีสถิติที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะก็คือพรเสน่ห์ชกที่ช่อง7ไม่เคยชนะ2นัดติดต่อกันนะครับนะก็ ข่าวที่แล้วนี่ชนะแล้วนะครับนะถ้าตามสถิตินัดนี้จะไม่ชนะนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอภิชาติมวยไทยก็อายุ 23 ปี167 เซนต่ำกว่า 3 เซนจากอุบลกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆนี้มากกว่านะครับ64 กิโลกรัมเวทชกประจำนี่ก็124 ถึง 107 ปอนด์นะครับนะจะชกเวทเล็กกว่า เคยชก 127 ปอนด์เพียงครั้งเดียวนะวันนั้นก็ชนะน็อกคู่ชกยกที่3ยกเตะขาน็อกไปในยกที่3ปี68ชกไปแล้ว5ครั้งก็ชนะ3ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งที่3แล้วก็แพ้คะแนน2ครั้ง ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้40ครั้งน็อกคู่ชก10ครั้งอาวุธวันนี้หนักแรงนะแต่ขาเจ็บมากเลย นะเป็นการน็อกภายใน3ยกมากที่สุดด้วยแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย5ยก เคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็5ครั้งชนะน็อกคู่ชกนี่3ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน2ครั้งนะครับนะ ก็ แพ้ที่ช่อง7มา2นัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเพชรอภิชาติก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ เปรียบช่วงชกเล็กน้อยครับทรงมวยนี่ก็ประเมินเดินหน้าเตะขาเจาะยางกับศอกลุ้นหลับน้ำด้วยก่อนนะครับวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้เดินแทงนะต้นๆได้ลุ้นก่อนแหละนะแต่ว่าคุมน้ำหนักมาประมาณสัก 5-6 กิโลเลยเพราะว่าตัวเองนั้นน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าทางด้านของฝ่ายแดง1 กิโลกรัมนะครับ มวยคู่นี้ก็ทางด้านฝ่ายแดงจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะเพราะว่าเป็นมวยเข่าส่วนทางด้านของเพชรอภิชาติก็คงจะปักหลักเตะขาไปเรื่อยแหละนะ ทีนี้ทางด้านของพรเสน่ห์เนี่ยเป็นมวยที่ป้องกันอาวุธไม่เป็นโดนเตะขาก็ ยกขารับไม่เป็นนะครับนะก็คงจะโดนเด้งไปเด้งมาผมเชื่อว่าต้นๆนี่เป็นรอง ถ้าพรเสน่ห์จะชนะได้จะต้องพลิกด้วยเข่าในยกท้ายๆเข้าทางด้านเข่าฝ่ายน้ำเงินก่อนมีโอกาสที่จะกินเต็มได้ก่อนหรือว่าได้ออกตัวได้ก่อนนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของเพชรอภิชาติมวยไทยนะครับให้อัตราสัดส่วนจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 65% และก็ให้เป็นมวยเด็ดตัวเองชอบด้วยนะครับนะเป็นมวยเด็ดผมชอบวันนี้ทั้งรายการในผมชอบเพชรอภิชาติมวยไทยมากที่สุดดูว่าเข้าไวออกตัวได้ก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องได้รับการชูมือนะครับนะก็ชอบในเรื่องของการทำกำไรนั่นเองนะครับฟันธงหลังช่าง เพชรอภิชาติมวยไทยนะครับคู่ที่5ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เพชรคลองสี่แสงทองคาแก๊สพัฒนากับฝ่ายเมืองซอกกราวสอทับทิมทองนะครับมวยคู่นี้ก็ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก113ปอนด์นะทั้งคู่ก็มาน้ำหนักสบายๆนะครับนะก็เพชรคลองสี่ก็ดูว่ากระดูกมวยยังเป็นรองอยู่ครับนะก็164เซนเคยชกที่ช่อง7มาแล้ว1ครั้งวันนั้นก็ชนะคะแนนนะครับ ส่วนทางด้านของ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้4ครั้งก็ชนะคะแนน3ครั้ง และก็แพ้คะแนน1ครั้งก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยฝีมือเข่าในครับลูกค้าเก็บการรู้ทำได้ดีมากไปไหนชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซอกกราวสอทับทิมทองอายุ15ปี168เซนจากชลบุรีกระดูกมวยประมาณสัก30ครั้งนะก็ปล่อยๆใน51กิโลกรัมชกจาก110ถึง115ปอนด์ปี68ชกไป4ครั้งก็ชนะ3แพ้1ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันก็เป็นมวยขวาครับร่างได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับนะรุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีนอกไปไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับ มวยคู่นี้ก็ผมเคยเห็นในเวทีทั้งคู่นะก็ผมดูว่าทางด้านของซอกราวนั้นฝีมือวงนอกดีกว่าน่าจะนำก่อนถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกท้ายๆนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของซอกราวสอทับทิมทองนะครับคู่เดียวก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสันติเล็ก พยัคฆ์อุบลพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพันพยัคฆ์เล็กสราชภูมินะครับมวยคู่นี้ก็116ปอนด์นะพันพยัคฆ์เล็กในลดไป.6 ส่วนทางด้านของสันติเล็กก็สบายๆนะครับ ทางด้านของกระดูกมวยนี่ฝ่ายน้ำเงินพันพยัคฆ์เล็กนี่จะกระดูกมวยดีกว่าแต่ว่าเป็นมวยมาแทนนะผมสอบถามแล้วบอกว่าซ้อมมาตลอดนะครับซ้อมอยู่สราชภูมิตลอดเลยแล้วก็เป็นมวยฝีมือเข่าในอาวุธนี่หนักแรงเลยนะส่วนทางด้านของฝ่ายแดงสันติเล็กผมดูว่าไม่สู้ไหนครับไม่ค่อยชอบไหนเท่าไหร่เป็นมวยวงนอกนะครับนะก็คู่ขี้สูสีแหละนะเพราะว่าน้ำเงินเป็นมวยมาแทนแต่ว่าคู่นี้นี่ผมดูว่าเข่าในน้ำเงินดีกว่า ฟันธงหลังช่างยังชอบไปเรื่องของพันพยัคฆ์สราชภูมิซึ่งเป็นมวยแทนให้อัตราส่วนจะชนะอยู่ที่ 55% นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง6คู่ครับสำหรับมวยไทย7สีนะครับนะต่อไปก็เป็นรายการมวย <coughs> ช่อง5นะครับนะคู่ที่1นี่ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรมั่งมีออุดรพัฒนาของฝ่ายนนยอดคลาสสิก ไรซิ่งมวยไทยนะครับนะผมเองก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรมั่งมีออุดรนะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันทางด้านของยอดอาริยะสันติอุบลพัฒนาฝ่ายนนศิลาชัยดาบชานกองปราบมวยคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ศิลาชัยดาบชานกองปราบนะครับให้อัตราสัดส่วนจะชนะนี้ในนัดนี้อยู่ที่ 65% เลยและให้ทางด้านของศิลาชัยดาบชานกองปราบเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่อง5ในนัดนี้ด้วยนะครับคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงพฤหัสน้อยสอสมหมายพัฒนาฝ่ายนวลหนุ่มชีวัตไรซิ่งมวยไทยมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด145ปอนด์นะครับนะก็ยังชอบไปที่ด้านของพฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับนะให้อัตราส่วนจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 65% นะครับและให้ทางด้านของพฤหัสน้อยสอสมหมายเป็นมวยเด็ดลุ้นหล่นหลับนับนอกได้ด้วยนะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงทวีชัยพีเคแสนชัยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ยอดวิทยาสทเหยื่อบางแสนนะครับนำมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 132 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ มาขาดเกือบปอนด์นะดูว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างด้วยทางด้านฝ่ายแดง2 PK นะวันนี้ก็เลยชอบไปที่เรื่องของทวีชัย PK แสนไทยมวยไทยยิมให้ราชส่วนจะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 55% นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง 10 คู่เลยนะเป็นการฟันธงหลังชั่งนะครับวันนี้ผมจะพากมวย 3 ช่องนะก็เริ่มตั้งแต่ช่อง 8 เวลาเที่ยงครึ่งต่อด้วยช่อง 7 ปิดท้ายด้วยช่อง 5 3 ครึ่ง3 ช่อง ฟังผมพากกันยาวๆนะครับนะ0827511988 ชอบแบบไหนอย่างไรโทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะก็ขอทุกท่าน ลุ้นมวยแล้วก็วันจันทร์ลุ้นหวย ให้ได้เฮกันดังๆขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ